ช่วง We Love Fashion
และอย่างที่เราบอกไว้ในช่วงที่แล้วค่ะว่าเรามีนัดกับกูรูคนพิเศษนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจแล้วก็เทคนิคดีๆในการเลือกชุดเจ้าสาวนั่นเองนะคะเขาคนนี้เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังเจ้าของห้องเสื้อ Amita ค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ความฝันนะคะให้เจ้าสาวหลายๆคนเป็นจริงมาแล้วด้วย LisaGuru TV ขอต้อนรับนะคะพี่สมบัติจุนท้วมค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะพี่บัตรค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่บัตรนะคะพี่บัตรก่อนอื่นอยากทราบเลยว่าเวลาเราจะออกแบบชุดเจ้าสาวสักชุดหนึ่งเนี่ยนะคะเราต้องหาไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจจินตนาการมาจากไหนบ้าง
คือถ้าเกิดว่าการทำงานส่วนใหญ่ของร้าน Amita เนี่ยไอเดียเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเจ้าสาวต้องมีมา
ค่ะ อื
เหมือนที่แบบว่าทางร้าน
ม
Amita เนี่ยคือพอเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะมีความฝันอยู่ในหัวแล้วว่าอยากจะใส่ชุดแบบไหนเพียงแต่ว่าทางร้านเราก็ช่วยขัดเกลา
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็จะต้องคอยแนะนำลูกค้าเรื่องของรูปร่าง
อืม
คือชุดแต่งงานเนี่ยถ้าใส่แล้วเหมาะกับรูปร่างก็คือสวยแล้วแค่นั้นเองใช่
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์ของผู้หญิงไทยที่ที่ชอบเลือกชุดแต่งงานเนี่ยนะคะเป็นแบบไหนเยอะที่สุด
คือถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เข้ามาร้าน Amita เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถามหาในเรื่องของแบบที่สไตล์
ค่ะ
Fairy Tale ก็คือเป็นสไตล์ของที่ร้านอยู่แล้วก็คือ
เป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยดูแบบว่าอยู่ในเทพนิยายอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือ เพราะส่วนใหญ่แล้วว่าความฝันของผู้หญิงวันแต่งงานจริงๆเนี่ยก็คือจะได้เป็นลุคนี้อยู่แล้วแล้วครับ
ค่ะที่ผ่านมาตัดมาแล้วประมาณกี่ชุดคะพี่วัน
ถ้านับก็คงอาจจะนับไม่ถ้วนแล้วแต่ถ้าเกิดว่านั่นก็คืออาจจะหลักร้อยขึ้นนะครับอืม
อ่าหลายร้อยชุดทีเดียวนะคะแล้วในบรรดาหลายร้อยชุดเนี่ยมีชุดไหนที่พี่บัตรภูมิใจหรือว่าประทับใจมากที่สุดไหมคะที่ได้ออกแบบที่ได้ตัดเย็บ
คือถ้าชุดที่ใส่แล้วหมายถึงว่าถ้าลูกค้าใส่แล้วที่รู้สึกว่าเออเราชอบแล้วเรารู้สึกประทับใจกับชุดนั้นก็อาจจะเป็นที่ผ่านมาเร็วๆนี้คือ
ค่ะ
ของพี่หลุยอมรินทร์
อืมของภรรยาของเจ้าสาวของพี่หลุย
ใช่ใช่ไม่ ไม่ใช่ของพี่หลุย
<laughs> แล้วก็งงว่าเอ๊ะพี่หลุยจะมา fairy tale นะคะไม่ใช่นะคะ
ของภรรยาพี่หลุยก็คือใส่แล้วมี
ค่ะ
feedback กลับมาที่ร้านค่อนข้างมากก็เยอะทีเดียว
อืมค่ะเป็นชุดแบบไหนคะพี่บัตรลองอธิบายคร่าว
ก็ถ้าชุดของภรรยาพี่หลุยก็คือเป็นสไตล์ของที่ร้านเลยเป็นสไตล์
ๆค่ะ
Fairy Tale ก็คืออาจจะเป็นชุดที่อาจจะกระโปรงฟูฟ่องบานซึ่งเป็นสไตล์ของร้านเราเลยใช่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเราคุยถึงชุดที่ประทับใจกันไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะอยากจะรู้แล้วค่ะว่าอยากออกแบบชุดให้ใครใส่มากที่สุด
ถ้า พูดถึงให้ตรงกับคอนเซปต์ของทางร้านนะครับ ก็คือเป็นสไตล์
ค่ะ
Fairy Tale ก็คือเจ้าหญิง ถ้าเอาคนใกล้ตัวเลยละกันนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำแล้วใส่ได้จริง ก็คืออาจจะเป็นของเรื่องของเป็นคุณแอนทองประสม
ค่ะ อืมพี่แอนนะคะเพราะว่าแกก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบัน่เทิงอยู่แล้ว
เออ ใช่ ใช ใช่ใช่ เออก็คืออาจจะตรงกับคอนเซปต์ของทางร้านแล้วก็เป็นสไตล์
ค่ะ
Fairy Tale
อืม ถ้าออกแบบชุดให้พี่แอนเนี่ยพี่บัตรแนวไหนแบบไหนดีคะ สไตล์ทรงนอกจากจะมีแบบความเป็นเจ้าหญิง จะเป็นเจ้าหญิงแบบไหน
คือถ้าพี่แอนเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าหญิงสไตล์สูงส่งแล้วก็สง่า
อืมหรูๆอ่ะพูดถึงเทรนด์ชุดแต่งงานบ้างดีกว่าว่าคอลเลกชันล่าสุดของ
ใช่ใช่ใช่
Amita ค่ะ ตอนนี้
ก็
แบบไหนกำลังมาแรง
ถ้าของคอลเลคชันล่าสุดของ Amita เนี่ยช่วงสำหรับปีนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของกระโปรงเนี่ยก็ยังเป็นสไตล์ฟูฟ่องอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเอาเรื่องของสีเข้ามาช่วยคือสีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
two-tone เหมือนอย่างตัวที่เอามาโชว์นี่ก็คือสีที่เอามา
อืม ค่ะ
match กันก็อาจจะเป็นสีแชมเปญครีม
อ๋อค่ะ
ใช่ก็คือเป็นสไตล์ two-tone
ไม่จำเป็นต้องขาวล้วนแล้วใช่ไหมคะอ่ะพูดถึงชุดนี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วอืม
ให้บัตรพูดถึงชุดนี้อีกนิดนึงว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้างชุดนี้ที่เอามาโชว์
คือความพิเศษของชุดเนี้ยก็คืออาจจะว่าเจ้าสาวสมัยเนี้ยก็ไม่อยากจะได้อะไรที่มันแบบเป็นเจ้าสาวจ๋ามากๆก็คือแต่ก็ยังคงความเป็น
อืม ค่ะ
Amita อยู่โดยการเป็นสไตล์กระโปรงฟูฟ่อง fairy tale
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอาเรื่องของสีสัน two-tone เข้ามาใช
ก็มี mix ตรงนี้เข้ามานะคะ
่ใช่
แล้วก็ดอกไม้ที่บริเวณเกาะอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆแล้วเราสามารถแบ่งเป็นเป็นกี่ประเภทได้บ้างอะคะในแง่ของนอกจากกระโปรงสุ่มแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่มันก็มีกระโปรงหลักๆอยู่ประมาณ สามสี่ ทรง
ค่ะ
ก็คืออย่างทรงแรกก็เป็น A shape
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็น A line
อืม
A line ก็คือจะมีความบาน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทรง mermaid ก็คือทรงหางปลาแล้วก็ทรงสุดท้าย
ค่ะ อืมที่ ยาวๆไปใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ก็ทรงสุดท้ายนี่ก็เป็นทรง princess ก็คือเป็นทรงเจ้าหญิง
อ่า ก็คลาสสิกหน่อย อันนี้เราก็จะเห็นในหลาย ๆ งานด้วยนะคะอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่
พูดคุยกับพี่บัตรได้เทคนิคมาดี ๆ แบบนี้แล้วนะคะ อยากถามหน่อยถึงแม้ว่าของหนูเนี่ยจะยังอีกไกลอะนะคะ แต่ว่าก็ถามเผื่อคนทางบ้านละกันที่เตรียมจะแต่งงานแล้วนะคะว่า จะเลือกชุดเจ้าสาวสักชุดหนึ่งเนี่ยนะคะ ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
คือถ้าชุดเจ้าสาวถึงคำนึงถึงเนี่ยคือหนึ่งอย่างแรกเลยนะดูรูปร่างตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ความเหมาะสม
ค่ะ
ความเหมาะสมในที่หมายถึงว่าเอ่อต้องใส่แล้วเนี่ยเหมาะกับรูปร่างแล้วก็เหมาะกับงาน
อืม ค่ะ คือไม่เวอร์หรือไม่น้อยจนเกินไป
ใช่คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราจัดงาน outdoor ไปเลือกชุดที่มันฟูฟ่องบานเดิน
ค่ะ ริมทะเลอย่างนี้ก็ไม่ได้
ใช่ อันนี้คือถึงบอกไงนะอยู่ที่ความเหมาะสมให้ให้ให้เหมาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณก็ได้ชุดที่สวยแล้ว
ค่ะ ทุกอย่างต้องมีความเหมาะสม มีความพอดีนะคะ ถึงจะทำให้เกิดชุดแต่งงานที่สวยขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่า สาวๆได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่เตรียมจะแต่งงานเร็วๆนี้ อยากเข้าไปพูดคุยกับพี่บัตรนะคะ เพิ่มเติมไปสอบถามได้เลย ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ตัดสินใจว่าตัดหรือไม่ตัด แต่ไปคุยกันก่อนได้นะคะเผื่อจะได้ไอเดียดีๆค่ะ พี่บัตรฝากร้านหน่อยอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาที่ร้านเนี่ยก็คือร้านอยู่ที่ทองหล่อซอยยี่สิบ
ค่ะ
ก็คือเข้ามาในซอยนิดเดียวก็ถึงเลยก็คือพี่บัตรอยู่ร้านทุกวันถ้าสำหรับเจ้าสาวที่เอ่อมีฤกษ์หรือว่ามีอะไรที่นั่นก็คือยินดีครับที่จะให้คำปรึกษาทุกๆท่าน
ค่ะ ถึงเลย อืม ค่ะ ค่ะ ก็อะไรก็ติดตามพูดคุยกับพี่บัตรกันต่อได้ แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆ ที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆ ในการเลือกชุดเจ้าสาวนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศด้วย และแถมเอาชุดสวยๆ มาโชว์เราด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณพี่สมบัติจุนท้วมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชุดแต่งงานไปแล้ว Lisa ของเราก็มีแคมเปญดีๆที่ร่วมกับ Amita เนี่ยแหละนะคะ จะแจกชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะคะความจริงถ้าแจกเจ้าบ่าวเนี่ยหนูก็อาจจะอยากไปสมัครคนแรกเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้แจกชุดอย่างเดียวนะคะ ไปติดตามรายละเอียดได้กับพี่ฝนในช่วง Lisa อัปเดตค่ะ
ช่วง Lisa อัปเดต
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนในช่วง Lisa อัปเดตเหมือนเคยนะคะ วันนี้ฝนมีเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวกันค่ะ กับกิจกรรม Make a Bride Wish ครั้งที่ สาม ของนิตยสาร Wedding ขอบอกว่าเลิศมากเลยนะคะ ทั้งชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าบ่าว รวมไปถึงการแต่งหน้าทำผม มูลค่ากว่า สองแสน บาทจากร้าน Amita ค่ะ สำหรับสาวๆ คนไหนที่ plan จะแต่งงานภายในเดือนมกราคมปีหน้านี้ ขอบอกว่าห้ามพลาดเลยค่ะ กติกาง่ายๆ เพียงแค่โหวตกันเข้ามาว่า การแต่งงานสไตล์ไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ติดตามรายละเอียดร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wedding magazine ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ และนิตยสาร Wedding หน้าปกแพนเค้กฉบับนี้นะคะ รับรองว่าสวยทุกชุดจริงๆค่ะ เพราะว่าเรารวบรวมเทรนด์งานวิวาห์ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่กำลังฮิตมาให้สาวๆ ได้อัปเดตก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมติดตามเทรนด์ต่างๆ แล้วก็นิตยสาร Wedding วางแผงแล้ววันนี้ทุกแผงหนังสือค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่แสนจะโรแมนติก ซึ่ง LisaGuru TV สรรหามาฝากกันค่ะและอย่าลืมกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณ สวย สนุก อิสระ เลือกได้ ผ่านทางหน้าจอ Mango TV แห่งนี้ละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการย้อนหลังทาง ดับเบิลยู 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 ดอท LisaGuru ดอท คอม วันนี้กระแตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ท้ายนี้ Lisa ชวนสาวๆทำดีช่วยเหลือสังคม สมทบทุนซื้ออุปกรณ์เก็บโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ เพียงแค่ซื้อเสื้อ I Love Lisa ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งจองและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สองหกห้าหนึ่งห้าสามเก้าสาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท LisaGuru ดอท คอม ได้เลยค่ะ